รู้ไหมครับ ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงมากจะมีอาการ 3 อย่างนี้ครับ อันดับแรกเลยครับนั่นก็คือปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับ ให้สังเกตดูครับใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อยมากๆนะครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ปัสสาวะเกิน 5-6 รอบขึ้นไปแบบนี้ให้สงสัยเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงมากๆแล้วก็ได้นะครับ อย่าลืมเช็คน้ำตาลในเลือดดูว่าสูงหรือเปล่าจะได้รีบรักษาต่อไปครับ ต่อมานะครับอันที่2ครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ เมื่อน้ำตาลในเลือดสูงมากๆนะครับจะส่งผลเลยครับทำให้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับแม้ว่าจะพักก็แล้วรับประทานยาก็แล้วอาการไม่ดีขึ้นแบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงเกิน 200-300 ไปแล้วก็ได้นะครับต่อมานะครับอาการสุดท้ายอาการที่3ครับมีอาการหอบเหนื่อยนะครับใครที่จู่ๆหอบเหนื่อยไม่ทราบสาเหตุนะครับพักก็แล้วนอนก็แล้วนะครับดื่มน้ำอะไรทำทุกอย่างแล้ว มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นเป็นอาการหอบลึกๆแบบนี้นะครับให้สงสัยเลยว่าอาจจะน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็ได้นะครับดังนั้นอย่าวางใจลองสังเกตอาการตนเองดูหากมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งใน3ข้อนี้นะครับให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจต่อไปเลยครับ